มีการรวมคนทุกสีมารวมกันให้เกิดเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนมารวมกันซึ่งจะต้องมี head leader เป็นคนนำนะฮะคนที่ผมเหมาะสมที่สุดในเวลานี้ที่สามารถรวมสีได้คือดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ คนที่สามารถที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจได้ นะครับในเวลานี้เนี่ยก็คงจะเป็นคุณบรรทูลล่ำซำถ้าไม่ได้ก็คุณสุประชัยพานิชภักดิ์ อดีตเลขาธิการอันถัดซึ่งปัจจุบันเป็น คณะกรรมการ ยุทธศาสตร์ชาตินะของพลเอกประยุทธ์ไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆมีชื่อเฉยๆไม่ทำอะไรไปเชิญมาก็ได้ นะครับพอเดินหลักนี้ปุ๊บ นะครับในภาคปฏิบัติการเนี่ย การเลือกตั้งท้องถิ่นมันจะง่ายการเลือกตั้งท้องถิ่นมันจะเป็นยังไงการเลือกตั้งท้องถิ่นก็เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครก่อนอาจจะ ประกาศไปเลยว่าจะเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วค่อยปรับครม.นะฮะทีหลังก็ได้ประกาศไปเลยว่ามันใช้เวลาตั้ง45 วัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับซึ่งล่าสุดคณะกรรมการการเลือกตั้งก็บอกว่ามีเงินแน่นอนฮะจำนวน800 ล้านเพื่อใช้ในการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะได้รับโอนมาก่อนหน้านี้ นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับทางวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย นะครับก็ได้มีการ ให้สัมภาษณ์บอกว่าเงินไม่พอนะครับมีการตรวจสอบเรื่องกงท้องถิ่น ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วว่าทางกระทรวงมหาดไทยทำการตรวจสอบว่าเงินเพียงพอหรือไม่ในใช้ในการเลือกตั้งท้องถิ่น แต่บอกว่าเงินไม่เพียงพอเพราะไปใช้โควิด -19 ไปหมดแล้วแต่ปรากฏว่ากกต.ก็บอกว่าตอนนี้มีเงินพอแล้วเพราะว่าเงินเนี่ยก่อนเนี่ยโอนมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะแล้วมันไม่ได้ใช้ นะครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลพร้อมเมื่อไหร่ก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นทันที หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมีการประชุมคณะรัฐมนตรีฮะรัฐคณะรัฐมนตรีก็มีการเยียวยา นะครับแจกเงินฟรี นะครับหาคนไปเที่ยวจำนวน 2.2 หมื่นล้านบาทนะคนละ 3,500 บาทสำหรับคนที่เดินทางไปเที่ยวนั่นคือประการแรก ประการที่2ก็มีการจ่ายเงินเยียวยา4กลุ่มก็มีกลุ่มเกษตรกรคนไปเที่ยวนะครับแล้วก็บัตรคนจนนะบัตรคนจนก็ได้คนละพันนะ 3,000 คนละพัน นะครับเป็นเวลา3เดือนคือ 3,000 สำหรับคนที่ตกสำรวจไม่ได้เงินเยียวยานะครับสรุปก็คือว่าได้ทุกอาชีพนะครับแน่นอนเนี่ยก็จะได้มากได้น้อยก็อีกเรื่องพระภิกษุก็ได้หมด นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะการแถลงการของรัฐบาลนะโฆษกรัฐบาลที่มีการดำเนินการนะซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับแล้วก็ เรื่องของการท่องเที่ยวนะ ว่าเขาแถลงการอย่างไร
ท่านนายกเนี่ยได้นำคณะทำงานของศบค เข้าเฝ้า รับพระราชทานพระราชดำรัสแล้วก็ พระราชทานกำลังใจในการปฏิบัติงานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ซึ่งท่านเสด็จออกพระองค์ท่านเสด็จออกณพระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีสมเด็จเจ้าฟ้าได้ทรงชื่นชมการแก้ไข ปัญหาโควิดที่รัฐบาลดำเนินการมาได้เป็นอย่างดีพร้อมกับ ให้กำลังใจแล้วก็ให้การบอกว่าพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะคะการดำเนินงานของรัฐบาลอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะก็พร้อมที่จะร่วมมือกับรัฐบาลสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลในด้านนี้
เดี๋ยวต่อวาระครม.อื่นเลยนะคะ วันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็ได้ให้ความเห็นชอบนะคะให้เพลงสดุดีจอมราชาและเพลงสดุดีพระแม่ไทยให้เป็นเพลงสำคัญของแผ่นดินโดยเดิมเนี่ยเคยมีมติคณะรัฐมนตรีให้เพลงสำคัญของแผ่นดินเนี่ยมีอยู่6เพลงก็ได้แก่เพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงมหาชัยเพลงมหาฤกษ์เพลงสดุดีมหาราชาและเพลงภูมิแผ่นดินนวมินทร์มหาราชาวันนี้ก็คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบให้เพิ่มมาอีก2เพลงนะคะโดยเพลงสดุดีจอมราชาเนี่ยก็จะใช้เป็นเพลงเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องใน พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลโดยเพลงนี้ก็จะมีการแก้ไขเนื้อร้องเพิ่มเติม นิดหน่อยนะคะอย่างเช่นจากถวายพระพรจอมราชันทะอนันต์ปรีชาชาญเป็นถวายพระพรองค์ราชินีคู่บารมีองค์ราชันและในส่วนของเพลงที่2นะคะเพลงสดุดีพระแม่ไทยเพลงนี้จะใช้ในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันนั้นก็เป็นอีก2เพลงที่วันนี้เราได้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้เป็นเพลงสำคัญของแผ่นดินนะคะ
นี่คือการแถลงการของรัฐบาลนะครับผมได้เขียนบทความเรื่องหนึ่งบอกว่าคนฉลาดจะใช้คนเป็น นะครับ ทุกอย่างควรเดินตามกำหนดเคลียร์ประเทศให้จบภายในมิถุนายนนอกประเทศให้จบในกรกฎาคมซึ่งล่าช้ากว่ากำหนดอาจจะส่งผลกระทบต่อเงินเยียวยานะครับหาก พลาด ระบาดเหมือนตอนต้น จนต้องปิดประเทศต้องกู้ยืมมาอีก1 ล้านล้านบาทนะครับ การเรียนการสอนควร ยึดกรอบ กำหนดเดิม1 กรกฎาคม เปิดปกติ เรียนออนไลน์ ไปก่อนเว้นแต่ โรงเรียน ไม่พร้อมเช่นอนุบาลแรกรับต้องรอไปก่อนเพราะเสี่ยงมาก นะครับ การเปิดต่างประเทศหากเปิดมีความจำเป็นจะต้องกักโรคต้องมีใบรับรองแพทย์และประกันสุขภาพเหมือนคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ แต่ต่างชาติที่เดินทางเข้ามานะครับสามารถเลือกเกรดสถานที่กักโรคได้ โดยต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่พักเองนะครับระยะหนึ่งก่อนเท่านั้นนะซึ่งหมายความว่ามันยังไม่ยาวอีกระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับ การไม่นำมากักโรคถือว่ามีการเสี่ยงมาก เพราะในช่วงเวลาเดียวกันไทย กำลังเปิดเรียนประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดกำลังรุนแรงทั่วโลกนะครับมียอดผู้ติดเชื้อทะลุ8ล้านรายแล้วนะครับ จีนก็กลับมาระบาดอีกรอบที่สำคัญเป็นไวรัสชนิดใหม่จนต้องประกาศกฎอัยการศึก ในเรื่องของการเมืองนั้นคงเห็นได้ชัดเจนว่ากระแสแรงขึ้นตามลำดับดังเคยเตือนไว้ ในเดือนกรกฎาคมควรปฏิรูปพลังประชารัฐให้แล้วเสร็จจากนั้นปรับคำตรีเชิญสองท่านมาร่วมให้กำนันปฏิรูปพรรคตัวเองเชิญดร.อาทิตย์มานั่งหัวหน้าพรรคนำการปฏิรูปประเทศ หากบรรทูลล่ำซำไม่พร้อมที่จะ มานะก็ลองทาบทามดร.สุประชัย อดีตเลขาธิการอันถัดนะครับมาดูแลเศรษฐกิจเพราะเคยดูแลเศรษฐกิจอาเซียนมาแล้วนะครับความเชื่อถือการปฏิรูปเศรษฐกิจก็จะมั่นคงทันที เมื่อปรับคำตรีเรียบร้อยให้จัดการเลือกตั้งท้องถิ่นควรเดินหน้าตามกรอบเวลาในกรกฎาคมถึงสิงหาคม ตามยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ที่มียุทธวิธีป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในระยะสั้น ส่วนระยะกลางต้องเข้าสู่ยุทธการ เก็บเกี่ยวปฏิรูปสร้างเสริมเศรษฐกิจนะครับโดยกระบวนการเก็บเกี่ยวนั้นยึดหลักเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครเขตปกครองพิเศษแล้วจึงตามด้วยเทศบาลอำเภอตำบลตามลำดับให้ทยอยเลือกอย่าเลือกพร้อมกันเหมือนในอดีต ให้เลือกล่วงหน้าให้ทำตามปกติและกำหนดในวันเลือกตั้งจริงในวันพุธ ป้องกันการรวมตัวของคนหมู่มากแห่กลับบ้านจนกลับ มาเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 อีกรอบ การแพร่ระบาดและการเมืองจะเข้มข้นขึ้นตามเวลาของมันการปลุกระดมปลุกปั่นก่อความวุ่นวายจะหนักในเดือนกันยายนแตกหักในเดือนตุลาคม หากเดินตามยุทธการดังกล่าวสถานการณ์ก็จะเบาบางลง การเกิดบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่แกนนำทุกสีจะเดินหน้ามารวมกันในการปฏิรูปประเทศก็จะเกิดขึ้น หากเดินเกมเป็นอย่างอื่นหลัง 21 มิถุนายนเป็นต้นไปภัยการเมืองความรุนแรงควบคู่กับภัยธรรมชาติจะสูญเสียของการสูญเสียของคนจำนวนมากคนมีชื่อเสียงการแพร่ระบาด โรคระลอกใหม่จะเกิดขึ้นแม้ในตุลาคมจะชนะม็อบแต่จะเกิดความระส่ำระสายเกิดขึ้นในที่สุดนี่คือบทความของผมที่ผมเขียนไว้ นะครับสรุปง่ายๆการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเป็นยังไงวันนี้หัวข้อเรื่องนี้ เรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเคยอธิบายไปรอบแล้วการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นก็ให้ปกติเนี่ยมันจะเลือกตั้งแบบ พร้อมๆกันทั้งประเทศ นะครับกรุงเทพมหานครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล อำเภอเทศบาลเนี่ยเอาไปพร้อมเทศบาลนครเนี่ยเอาพร้อมกันเลย ซึ่ง ทำแบบที่ผ่านมามันคุมไม่ได้ มันเกิดความวุ่นวาย นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครใครเป็นใคร ในอดีตที่ผ่านมาหลังจากการยึดอำนาจพุทธศักราช 2549 วันที่ 19 กันยายน 20:09 น.พบยึดอำนาจโจโลเลิก นะครับยึดเสร็จเรียบร้อยก็จัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นก่อน จากนั้นก็มีการเลือกตั้งใหญ่ปรากฏว่า นะครับพรรคมาตุภูมิของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินได้คะแนนเสียงเพียง1คะแนน คือตัวท่านเองแพ้ ในการเลือกตั้งของพลเอกประยุทธ์จึงปรับกลยุทธ์นะครับจึงปรับกลยุทธ์ให้เกิดการเลือกตั้งใหญ่ก่อน นะครับแล้วก็มียุทธการบางยุทธการซึ่งคนจะต้องเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องแพ้การเลือกตั้งแล้วก็ชนะการเลือกตั้ง มันมียุทธวิธีเกิดนะก็ชนะตามเป้าหมาย นะครับทุกอย่างถามว่าโกงไม่ได้โกงจะถูกกล่าวหาแต่ไม่โกงหรอกแต่มันมียุทธวิธีนะครับที่จะชนะนะผมขออนุญาตไม่เปิดเผย นะครับ จากนั้น สิ่งที่ตามมาก็คือเข้าสู่กระบวนการบริหารก็ปีมาแล้วมันล่าช้าจริงๆมันเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วมันติดโควิด -19 นะครับตั้งแต่ต้นปีมันต้องเลือกตั้งแล้วมันเลือกตั้งไม่ได้ก็เลื่อนมา พอเลื่อนมาเสร็จเนี่ย นะเข้าสู่กระบวนการโควิด -19 ก็เข้าสู่หลักที่ชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยปล้องปรามเยียวยาฟื้นฟูคือเฟสแรกนะการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะฮะหรือการบริหารธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมี vision และ mission นะครับการบริหารเนี่ยจะต้องมีหลักระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเนี่ยมันสู่ระยะสั้นต่อไปมันจะเข้าเฟส2นะครับเฟส2เชิงการบริหารคือเก็บเกี่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็การปฏิรูปประเทศมันจะเป็นเฟสมันจะเป็นระยะกลางเราจะมีระยะยาวอีกนะระยะยาวเดี๋ยวผมก็ค่อยมาเล่าต่อแล้วกันนะเดี๋ยวบอกหมดก็งงกันนะเอาทีละอันนะครับผมต้องเรียนย้ำว่าตอนนี้กระบวนการเก็บเกี่ยวก็คือการเข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก่อนจะเข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันต้องทำอะไรนะครับมันต้องเข้าสู่3เฟสให้แล้วเสร็จป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูให้เสร็จนะครับฟื้นฟูก็คือในกระบวนการที่จะเงิน4 แสนล้านเนี่ยฟื้นฟูยังไงก็สร้างงานเพิ่มขึ้นเพิ่มคนเยียวยาเนี่ยเขาก็เยียวยาเพิ่ม จ่ายเงินคือครบทุกภาคส่วนประชาชนทุกคนจะต้องได้ผลประโยชน์จาก จากเงิน1 ล้านล้านนี้เขาก็พูดง่ายๆแจกลูกเดียวอ่ะตอนนี้เขาจ่ายลูกเดียว เนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูอย่างเดียวเพื่อให้เศรษฐกิจมันเกิดการตื่นตัวภายในประเทศและต้องเปิดต่างประเทศจากนั้นก็ต้องเปิดเรียนนะจากเปิดเรียนเสร็จก็ต้องไปจัดการเรื่องพรรคพลังประชารัฐให้เสร็จพรรคกำนันให้จบจากนั้นก็ปรับคำตรีเสร็จในระหว่างนี้ก็เข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่น มันมี step นะมี step ผมเขียนเวลาไว้แล้ว พอเข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิ่นปุ๊บ มันเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวแล้วนะหว่านพืชก็ต้องหวังผลนี่ถึงบอกว่าเป็นที่มาของการเก็บเกี่ยว เสร็จเรียบร้อยพอปรับตรีมันจะเข้าสู่การ ฟื้นมันจะเข้าสู่กระบวนการ ที่เรียกว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจละนะครับ มันเป็นการปรับปรุงเศรษฐกิจละเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ละแล้วก็มันต้องเปลี่ยนรัฐมนตรีคนนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเข้าสู่การปฏิรูป การปฏิรูปจะต้องมีการรวมคนทุกสีมารวมกันให้เกิดเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนมารวมกันซึ่งจะต้องมี head leader เป็นคนนำนะฮะคนที่ผมเหมาะสมที่สุดในเวลานี้ที่สามารถรวมสีได้คือดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ คนที่สามารถที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจได้นะครับในเวลานี้เนี่ยก็คงจะเป็นคุณบรรทูลล่ำซำถ้าไม่ได้ก็คุณสุประชัยพานิชภักดิ์ อดีตเลขาธิการอันถัดซึ่งปัจจุบันเป็น คณะกรรมการ ยุทธศาสตร์ชาตินะของพลเอกประยุทธ์ไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆมีชื่อเฉยๆไม่ทำอะไรไปเชิญมาก็ได้ นะครับพอเดินหลักนี้ปุ๊บ นะครับในภาคปฏิบัติการเนี่ย การเลือกตั้งท้องถิ่นมันจะง่ายการเลือกตั้งท้องถิ่นมันจะเป็นยังไงการเลือกตั้งท้องถิ่นก็เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครก่อนอาจจะ ประกาศไปเลยว่าจะเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วค่อยปรับครม.นะฮะทีหลังก็ได้ประกาศไปเลยว่ามันใช้เวลาตั้ง45 วัน พอเลือกตั้งท้องถิ่นเสร็จ เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะฮะแล้วก็สมาชิกกทมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไล่เลยฮะไล่กันเลยองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เลือกเลยจะเลือกหัวเมืองหลักก่อนจะอะไรเนี่ยเป็นมาตรการที่ รัฐบาลเป็นคนกำหนดไงเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รัฐบาลจะเป็นคนกำหนดวันเลือกตั้ง แล้วก็ตามมาด้วยเทศบาลนครแล้วก็เทศบาลเมืองและเทศบาลตำบล หลักที่สำคัญในกลยุทธ์นี้ นะครับเราผ่านกลยุทธ์ต่างๆมาหมดแล้ว หลักที่สำคัญในกลยุทธ์นี้จะต้องทยอยเลือกนะ ทำไมต้องทยอยเลือกนะครับ การทยอยเลือกเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เราเห็นหน้าไพ่ชัดอ๋อไอ้นี่อ๋อไอ้นี่อ๋อไอ้นี่มันโกงแบบนี้มันเป็นอย่างนี้มันจะเห็นชัดประชาชนจะเห็นชัด เพราะที่ผ่านมามันเลือกทั้งประเทศมันใครโกงก็ไม่รู้ใคร มันจะเห็นการทุจริตการเลือกตั้งง่ายขึ้น นะครับการเดินกลยุทธ์เนี่ยจะเห็นการทุจริตการเลือกตั้งง่ายขึ้นไม่ใช่โอ้โห 7,000 กว่าแห่งเลือกหมดใครเป็นใครกันไม่รู้ชุลมุนโกงไม่โกงก็ร้องกันไปชุลมุนไปแต่คราวเนี้ย ถ้าเดินตามเนี่ย ความบริสุทธิ์ยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรมันจะเกิดอะไรทราบไหม social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม ทำไมต้องเลือกวันพุธ เพราะถ้าเป็นวันหยุดคนจะแห่ไปเลือกแต่ก็เลือกปกตินะก็เลือกปกติก็เลือก ล่วงหน้าใครไปเลือกก็ไปเลือกแล้วก็เลือกวันพุธพอเลือกวันพุธเนี่ย คนที่จะเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะรู้สิทธิ์ไปเลือกตั้งเอง นะครับและที่สำคัญการจะขนคนไปเนี่ยบอกว่าเอ้ากลับบ้านมาได้เงินแค่นั้นแค่นี้มาเนี่ย มันจะไม่ได้มันจะไม่เกิดขึ้น และที่สำคัญ มันเกิดขึ้นยากนะครับบอกแห่กลับบ้านมาเลยนะเลือกตั้งท้องถิ่นวันนี้กลับบ้านมาเลยนะได้เงินนะอันเนี้ยคนจะไม่กลับมาไม่คุ้มกับวันมันไม่ได้เป็นวันหยุดไงมันก็ไม่มาไงใช่ไหมฮะที่สำคัญก็คือ การแพร่ระบาดโควิด -19 มันจะไม่เกิดขึ้นมันเกิดได้ช้าเพราะมันจะไม่เป็นการรวมหมู่คนหมู่มากอันเนี้ย เป็นกลยุทธ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเราจะเห็นการทุจริตเลือกตั้งง่ายขึ้น มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมโดยใช้ New Media เป็นเครื่องมือนะนี่เป็นกลยุทธ์ใหม่นะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะแก้จากปี 2549 หลังการรัฐประหาร19 กันยายน พุทธศักราช 2549 20:09 น.พบในการยึดอำนาจโจโลเลิก แต่ในเนื้อมันเป็นทลิตโทเลิก นะต้องเข้าใจนะถ้ารู้ไม่จริงอย่าพูดนะถ้ารู้จริงต้องเอาให้ละเอียด นะครับจึงจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ นะครับ ส่วนเรื่องการเลือกตั้งอย่างอื่นเนี่ยรัฐบาลดำเนินการไปแล้วเขาทำไม่ถูกแล้วนะครับมันช้าต้องยอมรับมันช้านะครับเงินเขาจะแจกผมรู้แล้วโอเคพอเห็นการเลือกตั้งท้องถิ่นเขาจะแจกเอาแจกก็แจกผมรู้แล้วแจกเพื่ออะไร นะครับพลเอกประวิตรล่าสุดก็ประกาศว่าเลือกตั้งท้องถิ่นพลังประชารัฐจะลงกวาดด้วยนั่นคือคำตอบนะเขาต้องแจกลูกเดียว นะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้แจกมันงมเงินมาจากไหนก็เป็นเงิน1ล้านล้านนั่นแหละไอ้วงเงินแหละเขามาทยอยแจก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 มาแจกเพิ่มเติมจาก400,000 ล้านนะครับมันยังคงค้างอยู่เนี่ยมันมีทั้งหมด 1.91 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับเอาเงินก้อนเนี่ยมาแจกโอเคแจกก็แจก นะครับก็เข้าสู่กระบวนการนี้แต่ผมย้ำนะ ต้องปรับรัฐมนตรีนะครับปรับรัฐมนตรีก็ต้องย้ำเนี่ยไม่สองท่านสามท่านเนี่ยต้องเอามาให้ครบนะ ครับถ้าเอามาไม่ครบเกมต่อมันเดินยากนะมันจะเกิดการชุมนุมประท้วง ต่อต้าน นะครับเกิดขึ้นและจะแรงขึ้นแรงขึ้นในกันยายนแล้วก็ตุลาคมถามว่า รัฐบาลจะชนะไหมในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชนะ แต่สิ่งที่มันตามมาคืออะไร ความวุ่นวายนะครับความระส่ำระสายของประเทศมันไม่ควรจะเกิดขึ้นไงถ้าทำตามนี้มันจะไม่เกิด นะครับสรุปการเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดไหมผมเคยเรียนไปแล้วว่าต้องเกิดภายในปี 2563 ชัดเจนนะฮะมันเกิดแน่นอนโดยเฉพาะตอนนี้ก็กำหนดวันเท่านั้นเขาก็เคลียร์พื้นที่ไปแล้วค่อยๆเคลียร์เหลือเฉพาะกำหนดวันไหนแค่นั้นเองเลือกตั้งนะครับผมวางกรอบไว้ให้เดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมก็เลือกเอาละกันนะยิ่งช้าก็ยิ่งเสียเปรียบ นะครับตอนนี้ไม่มีใครสู้พลเอกประยุทธ์ได้หรอกนะไม่มีใครสู้พลังประชารัฐได้หรอกในสถานการณ์ปัจจุบันถ้าเดินกลยุทธ์ตามนี้นะครับมันก็จะเป็นหลักอะไรหลักการสร้างฐานพีระมิดปัจจุบันมีแต่หัวมันไม่มีหางนะฮะมีแต่หัวหมายความว่าไงการเมืองการปกครองมันเหมือนพีระมิดไงมันต้องประสบอย่างนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านในสมัยปี 49 เขาพยายามจะทำฐานแต่ทำฐานแล้วมันเจ๊งนะฮะ คราวนี้ในปี 57นะครับขออภัยให้ในปี 60จัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ย60 61จัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยก็ปรากฏว่า ให้ทำหัวก่อนแล้วก็มาแก้ฐานพีระมิดทีหลังนะครับนี่ตอนนี้เลือกตั้งท้องถิ่นมันคือฐานพีระมิดกำลังแก้ นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่คนของรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนจะชนะการเลือกตั้งสูงนะเพราะเราเดินหลักคิดนี้ไปแล้วเต็มรูปแบบนะสรุปการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเกิดไหมเกิดนะทุกคนนักการเมืองท้องถิ่นจะแห่ไปเข้าไหนแห่ไปเข้าพรรคการเมืองพลังประชารัฐนั่นเองนี่คือ เรื่องราวนะที่เกิดขึ้นเรื่องของการท้องถิ่นนะเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นคือความลึกซึ้งทางการเมืองเป็นยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่มีศาสตร์และศิลป์รวมเรียกว่ายุทธศิลป์นั่นเอง นะครับ หลักการใช้คนนะ ผู้ที่รู้จักคนอื่นถือว่าเป็นคนฉลาด ผู้ที่รู้จักตนเองถือว่าเป็นคนมีสติ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เอาชนะได้ไม่ยาก แค่สามประการฝากให้ช่วยคิด เอาชนะได้ไม่ยาก มาฟังให้ดีเราจะบอก One,
Social Distance ช่วยชีวิตเธอกับฉันอยู่ห่างกัน2 เมตรทุกๆวัน
two,
หน้ากากผ้าใส่ทุกวันซักทุกวันเปลี่ยนทุกวัน
Change it every day. And the last one.
สุดท้ายแค่ล้างมือตลอดวันถูสบู่ทุกๆ ครั้งเจอเจลก็กดมันจะช่วยให้คุณนั้นปลอดภัย Yeah.
ใครมีมากแบ่งกันไปเรารักกัน คนไทยนั้นเอื้ออาทรดังญาติมิตร เราไม่ยอมตายเพราะโควิดทำสามประการที่เราบอกคุณ โควิดมาไม่แพ้ช่วยกันแชร์
อยู่ห่างกัน2 เมตรล่ะ
เอาชนะได้ไม่ยาก
ใส่หน้ากากด้วย
แค่สามประการฝากให้ช่วยคิด
ล้างมือบ่อยๆ
เอาชนะได้ไม่ยาก ทำตามเท่านี้แล้วจะดีเอง